The Fredbear Archive และนี่ก็คือตอนที่สองครับ หลังจากที่ผมได้เล่นตอนที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ผมก็นอนนึกถึงเกมนี้มาตลอดเลยเลยครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าทางออกอื่นเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าจะให้เล่นเกมนี้เลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมติดทำ Domitabis Remaster อยู่ ก็เลยต้องไปโฟกัสกับเกมนั้นก่อน และตอนนี้ที่ทุกคนกำลังได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมกำลังหาข้อมูลและทำ Domitabis Remaster ตอนสุดท้ายอยู่ครับ แต่ก็มีเวลานิดหน่อยที่จะเอามาเล่นเกมนี้ เพราะว่าผมก็รู้สึกค้างคากับเกมนี้จริงๆ และขอ spoil หน่อยนะครับว่าในที่สุดผมก็ผ่านเกมนี้จนได้ครับ และแน่นอนครับว่าสำหรับเกมนี้ยังคงกรี๊ดคอแตกเหมือนเดิม อยากรู้เหรอครับว่าเป็นยังไง งั้นผมขอเวลาทักทายนิดหนึ่งนะ ดีครับทุกท่าน ผม Mr.Umm เองนะครับ และนี่ก็คือ fan art ดีๆ จากคุณอากินั่นเอง นี่เป็น fan art จากคลิปเกม Slendy Tubby They Are Coming ครับ ที่ตัวผมนั้นมีใบหน้าเหมือนกับตัวละครที่ชื่อว่า Alf และนี่ก็คือใบหน้าที่ผมชอบมากที่สุดแล้วเลยครับ แบบผมจริงจังนะครับ ต้องขอขอบคุณ fan art ดีๆจากคุณอากิอีกครั้งด้วยนะครับ ท้ายนี้แล้วนะครับผมฝากทุกท่านที่น่ารักกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ทุกท่านอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญอะไรแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากเลยแหละครับ การที่คุณกดไลค์ให้กับผมเนี่ยมันเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มันทำได้แบบฟรีๆเลย ดังนั้นผมฝากไว้ด้วยนะครับ กดกันคนละหนึ่งไลค์เนี่ยก็ทำให้ผมมีไฟในการทำคลิปต่อแล้วแหละครับ ครั้งนี้ครับผมจะต้องทำได้เชื่อผม ครั้งนี้ผมจะต้องออกทางอื่นให้ได้ ตอนนี้เริ่มคุ้นชินแล้วครับว่า เอ่อโอ๊ย เดี๋ยวนะ บอนนี่ไปไหนอะ มันเปลี่ยน pattern หรือเปล่า ปกติมันต้องมากันแล้วดิ พี่อาจจะวิ่งเร็วไปนิดหนึ่ง โอ้โอ นี่ไอ้ขี้ฟ้องผ่านไปแล้ว มี ไม่ต้องมาหัวเราะเลยบอนนี่ โอเค กดสิ เอ้ย โอเค ทีนี้ไอ้ตรงห้องบันไดนะครับ ห้องที่มันจะมีบันได drop อะมันจะเปิดละ คือผมจะลองเอาบันไดอันแรก มาปีนตรงนี้ดูนะครับ ว่ามันปีนได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจำเป็นต้องใช้สองบันไดในการปีนขึ้นไปหรือเปล่า แต่ถ้าหากสองบันไดผมก็ไม่รู้แล้วจะไปหาบันไดอันสุดท้ายจากไหนนะครับ คือถ้าเราเข้าไปข้างในเนี่ย มันก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับที่ อ่า เฮ้ย ชิก้ากำลังไปพอดี มันก็ออกได้ทางเดิมอะแต่บันไดตรงเนี้ย มันจะพาผมไปออกอีกที่หนึ่งเว้ย เชื่อผมดิ ผมอยากรู้ว่ามันต่อได้หรือเปล่า เท่านั้นเอง please sir please มันต่อไม่ได้อะ โค้ดมันต่อไม่ได้อะ กลับมาทางนี้ก็มีสิทธิ์โดน อันนี้ป่ะ โดน เอ่อ Rockstar Freddy ชี้หน้าเอาทีนึง หรือว่ามันต่อได้วะ ผมไม่รู้เลยอะแต่คือบันไดเราได้บันไดมาแค่อันเดียวเองนะ มันเข้ามาในนี้ด้วยเหรอ อ่ามันมีอยู่อ่าสองทางออกนะครับที่ต้องใช้บันได แต่ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ความลับเนี่ย หมายถึงว่าไอ้ที่มันเป็นตัวเลขเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอออกให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะ โอเค ผมว่าผมต้องไปหาค้อนมา ค้อนน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการแบบ ในการอันนี้ของเรา ผมคิดว่างั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรอชิก้าเดินไปตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมวิ่งทะลุไป แล้วตามหลังชิก้ามาอีกทีมันจะอันนี้ไหมวะ อยู่ที่ว่าผมวิ่งไปกดตรงนั้นเร็วแค่ไหน แล้วผมเข้าไปอีกตู้หนึ่งได้เร็วแค่ไหน งงใช่ไหมงงเหมือนกันครับ ผมอยากลองดูอะ แต่ชิก้ามันเดินช้ามากเลยอะ จริงๆเราไปหลบอยู่ตรงนู้นก็ได้ดีกว่าไอ้ที่เก่าของเราอะ แม่งเอ้ยผมคำนวณผิด โอเคจัดไป วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ผมไม่รู้เนี่ยผมจะเข้าตู้ตรงนี้ทันหรือเปล่านะแต่ผมจะลองดูผมจะลองพยายามดู อย่างน้อยตอนนี้เออผมคิดว่าเวลามันก็ยังไม่อันนี้ขนาดนั้นนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โอเคได้ละ เหลือแค่บอนนี่อย่ามาขวางผมก็พอ โอเคชิก้ามาละ เรียบร้อย แต่ว่าผมจะไปยังไงนี่สิ บอนนี่ฉันขอทางหน่อยได้ไหม อย่าทำตัวอ้วนได้ไหม ฉันบอกอย่าทำตัวอ้วนได้ไหม โอเค ให้ตายเถอะซาร่า นายนี่มันทำให้ฉันหงุดหงิดจริงๆเลย โอ้ เดินมาปะ โอ้ Lefty โอ้ ขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็นสาธุ เฮ้ยอะโอ้มันอยู่ตรงนี้ ผมจะทันไหม ดูกัน โอเค ว่านี้ผมเร็วมากเลยเนี่ย Screwdriver มาอยู่นี้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ นี้ผมเร็วมากตอนนี้ผมเร็วมาก ผมใช้ไทม์ไลน์ใหม่ของผม โอ้ผมหากุญแจไม่เจอเวรกรรม อันนี้อะไรอะ กล่องนี้เต็มไปหมดเลยอย่าบอกว่าเราต้องหาค้อนมาทุบหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่า อะไรกุญแจอยู่นี่แม่เอ้ย ขอร้อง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 ให้มันไปตามที่ฉันหวังเถอะนะ please please sir sir ชิบหายแล้ว sir โอ้โหพลาดครับพลาดคำนวณผิดบอนนี่มันตามตรงนั้นทันอะ ชิก้าถึงทันไหมถ้าหากชิก้ามันเข้ามาก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปทันหรือเปล่า ไม่ทันแล้วครับ เฮ้ยผมอาจจะหลบตรงนี้ได้ผมอาจจะหลบตรงนี้ได้ ขอร้องละฉันขอร้องละยิ่งกว่าเกมกาชาไหนๆ please please อ่าได้ครับได้มุมบอร์ดอีกหนึ่งมุม ทีนี้เออผมต้องไปเข้าห้องนั้นให้ได้ โอเค โอเค นี่ผมว่าแล้วมันต้องทำได้อะไรเนี่ย มีอะไร คีย์กุญแจแปดเออ อ่ะตะกี้คือ forklift key ครับเนี่ยมันจะเป็นเอ่อรถแบบเหมือนรถรถรถเลื่อนอะเป็นรถลิฟต์อะ นี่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 น่าจะใช้อันนี้นะ แบบว้าว โอ้พระเจ้าขอร้องขอให้มันเป็นจริง เยี่ยม บอนนี่ ฉันว่าฉันได้แล้วว่ะเพื่อน แล้วไอ้ตรงเนี้ย อ๋อกล่องผมว่ากล่องอีกอันนึงเป็นกล่องบันไดชัวร์แต่ว่าเออตอนเนี้ยผมว่าผมเข้าตรงนี้ได้เว้ยถ้าหากบอนนี่ไม่ฆ่าผมก่อนนะ กด E โอเคโอเคอย่างน้อยเอาทีละอย่างโอ้ยยังให้กูเล่นต่ออีก โอเคผมจำได้ว่าถ้าหากเราออกไอ้ตรงโกดังตรงนั้นอาจจะต้องใช้บันไดสามอันแต่นี้เรามีแค่สองเราเข้าช่องแอร์ได้อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์ตัวอะไรหรือเปล่า แต่ช่องแอร์แบบนี้มันทำให้ผมนึกถึงเอ่อ Springtrap เลย มันคงไม่มี Springtrap ที่นี่หรอกใช่ไหม ไม่ลงครับ ใครจะลงก็ลงผมไม่ลงอ่ะโอ้โหย มีเลือด ขึ้นไปข้างบน โอ้พระเจ้า นี่คือสิ่งที่ดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อย่างน้อย ก็มีความคืบหน้าครับได้เอ่อได้อย่างน้อยก็ได้ฉากหนีใหม่ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะโอ้โห เดี๋ยวนะอันนั้นไฟฉายเหรอ เรามีไฟฉายด้วยเหรอ ปกติใช้ glow stick อย่างเดียวนี่ เย้ยไฟฉายมาจากไหน โอ้โห ทางเดินแบบนั้น ผมขยับตัวไม่ได้ อย่าโอ้ ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ดี ยังไงไม่รู้ เฮ้ย อย่าบอกว่ามันอยู่ข้างบน โอ้ โอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ผมเจอกับพ่อใหญ่อีกแล้ว มันไม่ใช่ทางออกแล้วพ่อใหญ่ ผมขอโทษจริงๆ ผมรู้นะว่าชื่อเกมนี้เป็นชื่อของพี่อะ แต่แบบว่า พี่ให้ผมแบบว่าไปแบบว่า กลับไปดีๆได้ไหม โอ้ย กูเตรียมพร้อมแล้วนะ โอ้โห มันเล่นแบบว่าอยู่หลังแน่นอนเลยทุกคน ผมหันหลังไปแม่งวาร์ปอยู่ข้างหลังผมชัวร์ เออ ต้องเงยหน้าขึ้นนะ เงยหน้าขึ้น What the hell ผมไม่กล้าหันหลังอะ ไฟฉายดับแล้วด้วย โอ้ หายไปแล้วข้างบน ทุกคน จับมือไว้นะครับ จับมือไว้แน่นๆ จับมือไว้ ใครถอดหูฟัง ใครถอดหูฟังออก ใครถอดหูฟังหรือใครดูครึ่งจอนะครับ เอ้ย กูยังพูดไม่จบเลย ผม ผมอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ผมมองอะไรไม่เห็นเลย กู กูรอตั้งนาน เพื่อให้มึงทำแบบนี้สินะ แล้วก็คือไม่มีเพิ่มเลยอ่ะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ายังไงเริ่มยังไง ผมจำได้ว่ามันจะมีกล่องอันนึงที่มันเรืองแสงเว้ย ซึ่งผมคิดนะครับว่าแม่งต้องใช้ค้อน เชื่อดิ ประเด็นนะฮะ ก็คือเราต้องหาปุ่มให้เจอก่อน อย่างแรกปุ่มกับกุญแจ เอ้ย เจอ ของดีครับ ของดี ไม่มีครับ ไม่มี speed ไปเลย speed แบบ speed เลย รีบเข้าห้องตรงนี้ได้ เราก็จะนำมันหลายก้าวอยู่ครับ โอเค ดูดีๆครับ เช็คดูดีๆ แล้วก็รอ Lefty ผ่านตรงนี้ไปก่อน มีสี่มีแปดนะครับ เฮ้ย drop ที่เดิมเลย โอเค ทีนี้ผมจะ ไปตรงนี้ก่อน หรือไม่ก็ถ้าหากมัน drop ที่เดิม ผมว่ากุญแจอยู่ข้างใน เชื่อผมดิ ผมว่ากุญแจอยู่ข้างใน นี่ ผมว่าแล้ว โอเค ทีนี้ผมก็รีบเลยครับ ขอให้ทันกันแล้วกัน ถ้าหากเป็นตู้นี้เนี่ยมันจะดีชิบหายแล้วลืมอีกแล้ว ขอให้ทัน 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 ทัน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 อุ้ย อุ้ย โคตรเซียน เหมือนคนเรียนมา ไม่ใช่คนเรียนครับ ผมรีซีโร่มาหลายทีแล้วครับ <laughs> แบบรีแล้วรีอีก อย่าเพิ่งรีบฮะอย่าเพิ่งรีบ เอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาแล้วครับ เรามีหวังอยู่ เรามีหวังอยู่ งั้นแปลว่าทางออกที่แท้จริงเนี่ย น่าจะเป็นทางออกไอ้นี่ ทางออกที่เราต้องปีนขึ้นไป ซึ่งผมอะต้องเอาบันไดให้ได้สามอัน แล้วกล่องที่ผมเห็นเป็นสีอ่าน้ำเงินอะผมก็ไม่รู้เว้ย ว่ากล่องนั้นอะมันเป็นกล่องกล่องที่เอ่อสามารถอันนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า แบบเป็นกล่องที่ผมคิดนะว่ามันจะสามารถทุบได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าหากมันทุบได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละครับ ผมจำได้ว่าถ้าหากเราออกจากตรงนี้ไปเนี่ย เราจะต้องเดินไปทางสามแยก เพราะว่า Lefty เนี่ยมันจะเดินเข้าไปอีกทางนึงครับ ตรงนี้เราเอ่อปล่อยให้บอนนี่แบบว่ามาทางเลี้ยวก่อน เราจะได้แบบโอเค มีช่องเวลาออกไป ทีนี้สิ่งที่เราต้องรอครับ เรารอชิก้าเท่าเอาเบรกครับ สิ่งที่เราต้องรอครับ เรารอชิก้าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วบอนนี่บอนนี่บอนนี่ขอแค่นิดเดียว นายนายอย่าทำฉันก็พอ นายอย่าทำฉัน เออ เราเพื่อนกัน เราเพื่อนกัน เราไปไหนไปกันไง เราเพื่อนกัน เราเพื่อนกัน โอเค ผมอยากรู้ครับว่าตรงนี้ผมต้องฟังดีๆ ไอ้ตรงเนี้ยผมจำได้ว่าผมต้องวิ่งตามหลัง ไม่กล้าเอาหน้าออกไปเลย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น ถ้าหากผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นไอ้นี่ เอ่อ แกมล็อกเฟดดี้ เฮ้ย แกมล็อกเฟดดี้กำลังมา เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตะกี้ Lefty ครับ บอนนี่ใจเย็นก่อนนะ โอ้ย บอนนี่ตรงนี้ไม่ได้ บอนนี่ตรงนี้ไม่ได้ครับ ต้องรอบอนนี่มาก่อน ไม่งั้นมันสวบตูดผม โอ้โห หน้า หน้าห้องเลยนะบอนนี่ โอ้โห พระเจ้า ทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะบอล ไม่เอาสิ ฉันอุตส่าห์อันนี้แล้วนะเพื่อน เออ โอเค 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 ทีนี้ ผมจำได้ ว่ามันจะมีอีกกล่องหนึ่งอยู่นี่ ชิบหาย ทีนี้ครับ ออนอ่าเราไปผมจำได้ตรงนี้จะมีกล่อง ใช่ไหม นี่ อุ้ย ของโคตรดี เราจะกลับไปทางเดิมตอนนี้นะ ไหนเพื่อนรักฉันไหนเพื่อนรักฉัน ไหนเพื่อนรักฉันจริงๆ โอ้โห แล้วไปทางนู้นด้วยนะ ไปทางที่ผมต้องการจะไปด้วยเฮ้ย โอเค แกมล็อกเฟดดี้ไปทางนี้ครับ แต่แกมล็อกเฟดดี้มันเดินเร็วอยู่ ปิดไว้ก่อนนะ อย่างน้อยเรามองไปทางที่บอนนี่อยู่ บอนนี่มันจะไม่เดินมาครับคือคือพูดง่ายๆว่าเรามองเราสามารถมองทะลุกำแพงได้อะ สคริปต์ของบอนนี่มันถูกเอ่อ ให้ทำมาแบบนั้นอะ โอเคถ้าหากแกมล็อกเฟดดี้มันเดินไปแล้ว ผมจะต้อง ผมจะต้องไปให้ได้ อุ้ยมือสั่นแล้วครับมือสั่นแล้ว ขอละที่กูออกมาหลายทางแล้วให้กูออกเถอะเพื่อน เยี่ยม โอ้ โห พระเจ้า โอ้โหแล้วไม่มีไฟฉายด้วย กูจะตายกับฟ็อกซี่เหมือนเดิมไหมเนี่ย โอ้โหมืดตึ๊บเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วิ cutscene What the นกเหรอ นกของไอ้ฟ็อกซี่เนี่ยมันล่อซื้อ ชิบหายแล้ว โอ้ อุ้ย อุ้ยผมต้องไปเจอกับฟ็อกซี่ ตรงนี้เหรอ แม่งเอ้ย โอเคโอเคโอเคตอนค่อยๆครับตอนค่อยๆ มันต้องก้มสิฉันต้องก้มได้ดิผมต้องดู pattern มันให้ได้ก่อนอะ หรือว่าผมต้องตามนกไปวะ ไม่รู้มันมีสองตัว โอเค ผมนี้ก่อนผมคิดนะผมคิดนะเดินไปให้สุด พยายามเลี่ยงสายตามันให้ได้มากที่สุด นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าหันกลับมาก็พอเดินวนเป็นวงกลมไปซะไอ้แม่งเสือกหันไปโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไม่นะอย่า ฟ็อกซี่ตาดีมากครับ แล้วก็นกจะช่วยอู้อุ้ยรู้สึกดี แบบนี้มันจะเห็นไหม มันจะเห็นผมปะ ฉันอยู่ในที่มืด นายมองไม่เห็นฉัน โอ้โอ้ไอ้นกเป็ด อื้อหือ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็คือเนี่ยรถอ่ะมันเรียงตาม pattern ให้เลย เราก็แค่ต้องสลับไปทีละคัน สลับไปทีละคัน ว่าแต่มันต้องล้ำแค่ไหนครับทำให้หุ่น animatronic นกสามารถบินได้จริง โคตรเท่ ถ้าหากเป็นนกพลาสติกยังพอว่านะ แต่อันนี้มันเป็นหุ่นอะแถมสามารถ companion กับฟ็อกซี่ได้ด้วย เราอย่าเพิ่งสนใจนกครับ เราไม่รู้ โอ้โอ้นกบินซ้ายแล้วครับ ตรงนี้ถ้าหากเราไปซ้ายเลยมันจะได้ไหมไปซ้ายเลยติดนกครับ ไปซ้ายเลยติดนก อันนี้มันวนนะฮะ อันนี้เราต้องรอ อ๋อ วนขวา โอเค ไม่ใช่ดี แล้วทำไมมึงถึงหันมาอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าจะวิ่งวนตรงนั้นน่ะ โอเค เราดูนกก่อน โอเค นกมันจะไปกลับ ถ้าหากตรงนี้มันมี checkpoint ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางออกที่แท้จริงแล้ว ใช่ครับ นี่คือทางออกที่แท้จริง เดินตามหลังก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่ามีนกอีก โอเค อุ้ยโอ้ยลืมดู บ้า แปลว่าผมไปแบบนั้นไม่ได้ ถ้าไปแบบนั้นไอ้นกบ้านี่มันจะเห็นผม คือจะให้วิ่งไปเลยมันก็อันนี้ฟ็อกซี่ไม่ได้ครับ เพราะว่าฟ็อกซี่อยู่แถวนั้น มันใกล้กว่า มันใกล้กว่ามาก โอเคหันกลับมาละ นก โอเค มันไปแตะที่เดียวกัน อย่านะ อย่านะไอ้นกบ้านี่ โอเค ผมต้องใช้รถในการอันนี้ อย่าหันกลับมาแล้วกัน อย่าหันกลับมา โอเค ทีนี้ก็ชิลเลยครับ ตอนนี้ก็คือสามารถตะโกน เอ้ย ฟ็อกซี่ ยังได้เลยนะ เว้นแต่เฟสแบร์มันจะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ โอ้ย เกือบแล้ว <laughs> เกือบท้า เกือบท้าทายอำนาจมืด โอ้ ขอให้ ไอ้ พี่ ผมไปด้วย เฮ้ย ขอให้รอดทีเถอะนะ อย่าบอกนะว่า โอ้ พวกหุ่นมันคงไม่มาเดินกลางถนนที่มีรถขับไปขับมาแบบนี้หรอกเนาะ ผมพูดจริงนะ โอ้ คิดว่าหันมาแล้วกูจะเจอหมีเหลือง รอกูอยู่ ไอ้ตรงนี้นะครับผมจะพยายามอ่านเท่าที่อ่านได้นะครับ มันเป็นข่าวที่มีคนหลายคนเนี่ยเสียชีวิตใน ดับเบิลยู เอ ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะแปลว่า warehouse นะครับ มั้งนะ มั้งนะ เมื่อคืนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ถูกส่งไปสืบสวนที่โกดังที่มีชื่อว่า My Ahead Storage ในโกดังนั้นเนี่ยไม่มีสัญญาณหรือก็หมายถึงว่าไม่มีว่ามีมนุษย์ หรือมีคนอยู่ข้างในนั้นเลยนะครับ มีเพียงแค่ Animatronic หลายตัวเท่านั้น ที่เคยเป็น Animatronic ที่ popular ที่สุดจากร้าน Fredbear and Friends นั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกนั่นก็คือ พวกมันเนี่ยออกมาจากกล่องได้เอง มีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่ามีการเกิดการฆาตกรรมขึ้น ซึ่งพวกศพเนี่ยถูกพบอยู่ในห้องใต้ดินนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องที่มันมีตัวเลขนั่นแหละครับ แต่เมื่อจะไปหาหลักฐานทางกล้องวงจรปิดนะครับ เหมือนกับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยก็ทำงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อ่า เหมือนจะเห็นเป็นแค่ภาพนิ่งๆเท่านั้นนะครับ และเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่ามีรถเนี่ยจอดอยู่ข้างนอกใกล้ๆกับโกดัง น่าจะเป็นรถของเราที่เรามาที่นี่นะครับ และมีกุญแจอยู่ด้วยนะ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละครับ ก็คือถึงแม้ว่าจะได้ good ending แต่ก็ยังไม่ได้ secret You have a scrap ช่างเป็นคำที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลย คำคำนี้มันไพเราะเสนาะหูผมที่สุด เมื่อก่อนมันจะมีคำว่า not เข้ามาอยู่ตรงหน้าตลอด ซึ่งมันไม่ไพเราะเลย แต่ตอนนี้ไพเราะมากๆเลยละ โอ้ย ขนาดผมออกมาแล้วทำไมยังได้แค่สอง สองเหรียญเองอะ โอ้โห เกมโหพี่ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูความลับกันนะครับ ว่าห้องที่ต้องกดรหัสผ่านเข้าไป หรืออาจจะเรียกได้ว่าห้องใต้ดินเนี่ยมันมีอะไร ผมต้องขอขอบคุณเหล่า Membership ของช่องนี้ก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีชื่ออยู่บนนี้มากเลยนะครับ ขอขอบคุณที่คอย support ช่องของผมนะ ผมและซาบซึ้งใจจริงๆเลยครับ และถ้าหากท่านใดสนใจที่จะมา support ผมแบบเดียวกับพวกเขาแล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ support ผมเนี่ยคุณจะได้ดูคลิปของผมเร็วขึ้น มีเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่เข้าไปนั่งคุยกันได้อย่างสบายเลยแหละครับ และก็มีชื่อเป็นเครดิตขึ้นขอบคุณท้ายคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับ ถ้าหากสนใจแล้วก็ผมก็ฝาก Membership ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน โอเคครับ ที่ผมกำลังจะบอกนั่นก็คือเอ่อผมเนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือโค้ดเนี่ยมันคือ เจ็ดแปดสี่เก้าศูนย์ มี ห้า ตัวเลยนะครับ คือผมไม่มีความสามารถที่จะหาทั้งโกดังได้ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาจากเอ่อ Fnaf Wiki นะครับ หมายถึง Fnaf Wiki Fandom ซึ่งเอ่อมันก็ดีมากๆเลย แต่ว่าผมไม่ได้รู้นะครับว่าแป๊บนึงนะครับ โทษที เวลาโฟกัสมักเป็นอย่างนี้ตลอดเอ่อเวลากดเข้าไปแล้วเนี่ย ผมจะเจอกับอะไรนะครับ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราจะมาเห็นไปพร้อมๆกัน เจ็ด แปด สี่ เก้า ศูนย์ กด อ๋อ นี่ไง เจ็ดแปดสี่เก้าศูนย์ แล้วกดอะไร Enter เหรอ โอเค วันนี้ฆ่ากูไม่ได้ โอเค เอาละนี่คือ Secret ครับ ฮ่าฮ่าผมเปิด glow stick ไม่ได้ด้วยซ้ำไป ไม่รู้ว่าไปทิ้งไว้ที่ไหน พระเจ้าจอร์จมันยอดจริง พับปี้ ไม่ใช่ว่าเธออยู่ใน Lefty เหรอ ผมคิดว่า Lefty ข้างบนน่ะไม่น่ามีพับปี้อยู่ในตัวหรอกนะ นี่คือ โอ้ มีกล้องที่มองเราอยู่ เธอมองฉันอยู่เหรอ เอ๊ะ นี่เปล่า ทรงศพที่ว่า เปิดได้ไหม ไม่ได้ ให้ตายเถอะ คงไม่เปิดประตูมากระแทกหน้าแล้วก็เฟสแบร์จ้าเอตัวเองอีกทีหนึ่งนะ โอ้ คุณ คุณมองผมมาโดยตลอดเลย เสื้อแบบนี้ เงาแบบนี้ ผมรู้ว่าคุณคือใคร คุณ กล่าวไม่ไหว ผิดเกมครับ ผิด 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 คือมันก็ไม่ มันก็ไม่เชิงผิดหรอกครับ มันแค่เออคนละจักรวาลนะผมหมายถึงคุณอัฟตัน เจอกันอีกแล้วนะ ฟาดแม่งเลย คุณได้เจอ Secret Ending นะครับ คุณเนี่ยได้พบกับความลับอันดำมืด แล้วมันคืออะไรเนี่ย นอกจากแค่เดินไปหาเนี่ย มันก็คือรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ปล่อยหุ่นพวกนี้มานั่นก็คือไอ้หมอนี่ ไอ้คนในชุดม่วงอะถึงแม้ว่าผมจะเห็นแค่เงาแต่ผมรู้ว่ามันเป็นสูทสีม่วง เอาละครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ The Fredbear Archive นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนได้มาดื่มด่ำกับเสียงกรี๊ดของผมกัน แต่หลังจากนี้เนี่ยผมอาจจะต้องขอพักคอสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีเสียงไปทำในเกมหน้านะ เอาละนะคนดูชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปของผมแล้วก็หรือว่าชอบ FNAF Fan Game แบบนี้ ผมก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของผมนะครับสำหรับตอนนี้คงได้เวลาบอกลากันแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย